ครับ สวัสดีครับ เนี่ย อีกคลิปหนึ่งครับนะ ที่ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของศาลนะครับ ผมอยากกราบเรียนประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ และก็ศาลชั้นต้นของจังหวัดพัทลุง ผมตอนที่ถูกคดีครับ ผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว ผมถามว่าคนอื่นน่ะจะรู้ว่าถูกคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ประกัน สาเหตุใดครับที่ได้ประกัน แล้วคนอื่นเขาก็ได้ประกันหมด แต่ผมคนเดียวไม่ได้ประกันตัว เพราะผมถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมครับ มีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วผมอยากถามว่า นั่นครับ วงเงินนั้น วางให้เขาประกันตัวครับ ผมนี่ทำธุรกิจ ซื้อรถมา ติดเด้ รถแมคโคร มีอู่ซ่อมรถ นู้นก็แจ้งความอยู่ ไม่ได้ส่งคืนรถให้กับลูกค้า ซ่อมให้ก็ไม่เสร็จ เพราะว่าต้องเจ๊งครับ เพราะผมไม่อยู่ ธุรกิจต้องเจ๊ง ซึ่งผมถามเลยครับท่าน ว่าทำไมที่ว่าวงเงินหลักทรัพย์ท่านกำหนดมาเลยครับ เพื่อให้เขาไปพิจารณาในการสู้คดี ที่จริงผมไม่ใช่หนี้หรอกครับ ถ้าผมไปพิจารณาสู้คดี ท่านวางมาเลยวงเงินเท่าใด หรือว่าท่านตั้งกำหนด อยากให้ผมได้ประกันได้ก็ท่านตั้งมาเลยว่าวงเงิน 10 ล้าน 100 ล้าน เพื่อไม่ให้ผมได้ประกัน ถ้าผมหามาได้ก็เอาเลยครับ ให้เงื่อนไขตามที่ว่าได้ประกัน ติด EM ก็บอกผมยอม ผมเขียนมาแล้วครับว่าติด EM ก็ได้ ยินยอมให้ติด EM แล้ววางหลักทรัพย์ประกันตัว ท่านนึกได้มีความเป็นธรรมไหม ดุลพินิจของท่านนั้น ดุลอะไรครับ ผมถามเลยว่าดุลอะไร ไม่ให้เขาประกันตัวนี่ก็ต้องเสียสิทธิ์หลายอย่าง และตั้งระวางเงินเหมือนกับตั้งเขาหนีก็ยึดทรัพย์ ยึดหลักทรัพย์มัน แล้วก็ตำรวจก็ตามจับ ถึงถ้าว่าท่านพิจารณาตามคำพิพากษา ตามคำฟ้องของตำรวจนั้น ศาลนั้นครับ ไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าเงินเดือนทั้งเป็นนั้น 3,000 ล้านครับ เพราะว่าทางศาลฎีกายังอยู่กี่พันคนแล้ว ผมแลมันก่อนครับ ถึงที่ยุบแต่ว่าผมว่าครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ให้เขาได้ตัดสินตำรวจเลย ไม่ต้องมาพิจารณาสู้คดีในชั้นศาล ให้ผมต้องเปลืองเบี้ยออกค่าทนายทำเลยอะครับ ให้ทุกคนต้องเปลืองเบี้ยออกค่าทนายครับ ให้ทุกคนต้องเปลืองเบี้ย เสียค่าน้ำมันรถในการที่เรามาแต่ละครั้ง ญาติพี่น้องก็มาถึงพิจารณาตามคำตำรวจ เชื่อตำรวจ ถ้าเหมือนคดีค้าอาวุธสงคราม คือไม่ให้ประกัน ท่านยื่นมาเลย บอกมาเลย เขียนเลย คดีนี้ห้ามประกันตัว เนื่องจากว่าใช้อาวุธสงครามในการเข่นฆ่าผู้อื่น กำหนดเลย ยาเสพติด เท่านี้ไม่ให้ประกัน ให้ชัดเจนเลยครับ ได้มีความชัดเจนกระจ่างไป ว่าคดีไหนมั่งไม่ให้ประกัน คดีพันพรือไม่ให้ประกัน ไม่ใช่ว่าคดีที่ว่าเขาไปทุบหัวตำรวจ ไม่ให้ประกัน ผมอยู่รถวิ่งไปช่วยว่าจะจับ นึกว่าคนร้าย โตคดีกัน แต่ถ้าเป็นคนอื่นช่วย อาจจะไม่พรือ เป็นพลเมืองดี แต่แป้งช่วย กลายเป็นผู้ต้องหาครับ ผมเลยไม่กล้าช่วยใคร ตั้งว่าก็ไปท้าใครครับ ตอนหลังตั้งว่าก็เดี๋ยวจริงเปล่าจริงเลย แต่ผมพกปืนอยู่ ผมมีช่วย ผมไม่ใช่กล้าช่วยครับ เราต้องเป็นแป้งกัน พกเป็นผู้ต้องหาแล้ว ผมอยากให้แก้ข้อนี้กันนะครับ แต่ผมได้หนีมา ถ้าผมพูดได้ผิดพลาด กล่าวถึงท่านเสียหาย ผมก็กราบขอประทานโทษครับ แต่มันเป็นความอึดอัดใจ จากใจผมจริงๆ ครับ และผมว่าพี่น้องทุกคนก็ต้องรู้ ต้องรับทราบ ขอกราบประทานอภัยโทษครับ